ลืมเลือน โรงแรมรัตติกาลตั้งตระหง่านอยู่บนเนินเขา มองเห็นวิวเมืองที่สวยงามในยามค่ำคืน แต่เบื้องหลังความงามนั้นกลับซ่อนความลับอันน่าสะพรึงกลัวเอาไว้ สามเพื่อนซีพิมพ์ ดาว และเต้ ตัดสินใจมาเที่ยวพักผ่อนที่เมืองชายทะเลแห่งหนึ่ง พวกเขาจองห้องพักในโรงแรมรัตติกาลที่ดูเงียบสงบและมีบรรยากาศน่าสนใจ คืนแรก พวกเขาสนุกสนานกันมาก ออกไปทานอาหารทะเลอร่อยๆ เดินเล่นริมหาด และกลับมาที่ห้องพักเพื่อเล่นเกมกันจนดึกดื่น ก่อนจะแยกย้ายกันไปนอน พิมพ์จำได้ว่าเธอยังคุยกับเต้เรื่องตลกๆก่อนที่เขาจะหลับไป เช้าวันรุ่งขึ้น พิมพ์ตื่นขึ้นมาด้วยความสดชื่น เธอหันไปมองเตียงข้างๆที่เคยเป็นของเต้ แต่กลับว่างเปล่า เธอคิดว่าเต้และดาวอาจจะลงไปทานอาหารเช้าก่อนแล้ว จึงลุกขึ้นแต่งตัวและเดินออกจากห้อง เมื่อพิมพ์มาถึงห้องอาหาร เธอมองหาเพื่อนทั้งสอง แต่กลับเห็นเพียงดาวที่นั่งอยู่คนเดียว ดาว เต้ไปไหนแล้วเหรอ พิมพ์ถามด้วยความสงสัย ดาวเงยหน้าขึ้นมองพิมพ์ด้วยสีหน้างุนงง เต้ ใครคือเต้เหรอพิมพ์ พิมพ์ถึงกับชนะ ก็เต้เพื่อนเราไง ที่มาเที่ยวด้วยกันสามคนเมื่อวาน เธอจำไม่ได้เหรอ ดาวส่ายหน้า พิมพ์ ฉันมากับเธอแค่สองคนนะ เราวางแผนกันไว้อย่างนี้ตั้งแต่แรกแล้ว เธออาจจะยังไม่ตื่นดีก็ได้ พิมพ์รู้สึกสับสนอย่างมาก เธอพยายามนึกทบทวนเรื่องราวเมื่อวาน แต่ภาพของเต้กลับเลือนรางเหมือนหมอกควัน เธอจำได้ว่ามีเพื่อนมาด้วยกัน แต่กลับไม่สามารถจดจำใบหน้าหรือรายละเอียดใดๆเกี่ยวกับเขาได้เลย ไม่จริงนะดาว เรามาด้วยกันสามคนจริงๆนะ พิมพ์ยืนยันเสียงสั่น ดาวเริ่มกังวลกับท่าทีของเพื่อน เธอพยายามปลอบพิมพ์และบอกว่าอาจจะเป็นแค่เรื่องเข้าใจผิด แต่พิมพ์มั่นใจว่าเธอไม่ได้คิดไปเอง หลังจากทานอาหารเช้าเสร็จ พิมพ์และดาวตัดสินใจที่จะลองสอบถามพนักงานโรงแรม พวกเขาถามถึงแขกที่ชื่อเต้ที่เข้าพักพร้อมกับพวกเขา แต่พนักงานทุกคนกลับให้คำตอบเหมือนกันว่า พวกเขาจำได้ว่ามีแขกเข้าพักเพียงสองคนเท่านั้น ความรู้สึกหวาดกลัวเริ่มก่อตัวขึ้นในใจของพิมพ์ เธอเริ่มสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับเต้ และทำไมไม่มีใครจำเขาได้เลย แม้แต่เพื่อนสนิทของเธอเอง ทั้งสองคนพยายามค้นหาหลักฐานใดๆที่จะยืนยันว่าเต้เคยอยู่ที่นี่ พวกเขาค้นดูในห้องพัก แต่ก็ไม่พบสิ่งของใดๆที่เป็นของเต้ แม้แต่รูปถ่ายที่พวกเขาถ่ายด้วยกันเมื่อวาน ก็ไม่มีภาพของเต้ปรากฏอยู่เลย เมื่อถึงวันที่พวกเขาต้องเช็คเอาท์ พิมพ์ยังคงรู้สึกกังวลและสับสน เธอพยายามถามดาวอีกครั้งเกี่ยวกับเต้ แต่ดาวก็ยังคงยืนยันว่าพวกเขามากันแค่สองคน ขณะที่พวกเขากำลังจะเดินออกจากโรงแรม พิมพ์เหลือบไปเห็นสมุดลงทะเบียนแขกที่วางอยู่บนเคาน์เตอร์ เธอรีบเปิดดูรายชื่อผู้เข้าพักและสิ่งที่เธอเห็นทำให้เธอขนลุกซู่ ในช่องที่ระบุชื่อผู้เข้าพักห้องของพวกเขา มีเพียงชื่อของพิมพ์และดาวเท่านั้น ไม่มีชื่อของเต้อยู่เลย พิมพ์มองหน้าดาวด้วยความหวาดหวั่น แต่ดาวกลับยิ้มให้เธออย่างเป็นมิตร ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไปกันเถอะพิมพ์ ทะเลรอเราอยู่นะ ดาวพูดพร้อมกับโอบไหล่พิมพ์ พิมพ์เดินตามดาวออกไปจากโรงแรมอย่างช้าๆ ในหัวของเธอเต็มไปด้วยคำถามและความสงสัยมากมาย เธอไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับเต้ ทำไมทุกคนถึงลืมเขาไปหมด แม้แต่ตัวเธอเองก็เริ่มไม่แน่ใจว่าความทรงจำของเธอถูกต้องหรือไม่ เมื่อรถของพวกเขาแล่นออกไปจากโรงแรม พิมพ์หันกลับไปมองอาคารเก่าแก่ที่ค่อยๆเล็กลงเรื่อยๆ ในกระจกมองหลัง เธอรู้สึกเหมือนมีสายตาคู่หนึ่งกำลังจับจ้องมองเธออยู่ จากหน้าต่างบานหนึ่งบนชั้นบนสุดของโรงแรม และในวินาทีนั้นเอง เธอก็รู้สึกเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างขาดหายไปจากชีวิตของเธอ เหมือนมีใครบางคนที่เธอรักและผูกพันได้ถูกลบล้างออกไปจากความทรงจำของทุกคนตลอดกาล เหลือไว้เพียงความว่างเปล่า